ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างบอลคืนแขนคืนหลักคืนดักบางพอนะครับ ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเป็นชุดดักนกอีหลุมนะครับ ดักนกกวักอีหลุมไก่ป่านะครับเนาะ นี่ครับกับมีกันมีเอ็นมีหลัก นี่ครับ อันนี้เป็นชุดหลักเดียว หนึ่งชุดพร้อมต่อมีอย่างแน่นอนครับ มีนกอีหลุม มีลำโพง มี memory ครับเด้อ แล้วก็มีคืนแขนเอ้ยคืนหลัก หรืออยากคืนแขนก็ได้ครับ หนึ่งชุดนี่คือ1,500 บาทนะครับ รวมโอนเงินนะครับเนาะ ครับผม ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีก 50 บาทนะครับเด้อ ครับผม นกดักนกอีหลุมนะครับ แต่ว่าถ้าดักนกกวักก็1,300 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็มี นี่แหละครับ มีนก มีลำโพง มีเมม นี่ครับ มีขึ้นหลัก ขึ้นหลักนี้ 20 หลักนะครับ ความกว้างของบ่วง 5.3 นิ้วครับ หลักยาว 20 เซน นี่ครับ เป็นเชือกหนังถักครับ เป็นเชือกหนังถักนะครับ ต่อสายหนาด้วย VE แบบมีล็อกนะครับ แบบมีล็อกครับ อันนี้ทำด้วยยางครับ แข็งครับ ทน นะครับ คือขนาดครับ งานละเอียดงานสวยๆครับ นี่ครับ มึงนกยางผมนะครับ ของช่างบอลนะครับเด้อ ครับ ขอบคุณนะครับ ที่โทรมาสั่งจองกันก็ ถ้า งานกับช่างบอลก็ ขอบคุณเด้อครับเด้อ ถ้ารับเด้อเด้ออ้ายเด้อ มื้อวันอังคารนี่ส่งมาให้ครับ วันนี้วันที่22 22ครับ เดือน 6 ปี 63 นะครับ ใครสนใจชุดดักนกอีหลุม โทรมาที่ 0839172872 นะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับเนาะ นี่ครับ ย้ำครับ 1 ชุด 20 หลัก พร้อมตัว 1,500 บาทครับ มีลำโพง มีเมม มีนกอีหลุม มีคืนครับ พร้อมลังเก็บ อันนี้ใส่ลังเก็บครับ นี่ครับ อันนี้ก็ถัก ตัวนอนไว้ลายแล้วครับ